สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้โกเฮง Channel นะคะ ผัดหอยขม ใส่ใบโหระพาค่ะพี่น้องค่ะ มาฝากนะคะ มากินนำกันค่ะแซ่บแซ่บค่ะ สุกแล้วค่ะ